แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงข้าวซ่านกันนะพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ หุงข้าวพร้อมกินกับแกงหน่อไม้โอ้เฮากันขนาดเลย แม่ มานะแม่ กินก้อนแล้วได้หิวข้าวแห้งเดี๋ยวนี้ แม่ง อร่อยอร่อย อืม เดี๋ยวหุ่นปะ
อืม
เดี๋ยวหุ่นนิดนึงอ่ะ อืมหอมค่ะกันนะ อืม
บ่ได้เอามันพักอันนั้น
สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
พักกระย่างกินกับแซ่บไปอันเนี้ย
อืม เพิ่นบางเห็นก่อนปะ อืม แซ่บแซ่บ หิวข้าวก็หิว อืม บ่มันขี้นั่นนะบ่ มันขี้ฝุ่นบ่แม่ หนึ่งโนค่ะ แซ่บแซ่บ
ไปชอบมาไปเห็นมาเคยช่องน้อยเอาเท่น้อยหนึ่ง
อืม
มันขาดคือ
พุ่มฮะ
น้อยหนึ่งผัดแก้สิ
อืม
น้อยหนึ่ง
ก็จะเป็นอันนั้นมันก็จะว่ามันมีเบมันได้ไหม
อาหารวันนี้ถูกใจมากๆ
อยากกูก็เอาเห็นน้อยหนึ่งยังกูเอาน้อยหนึ่ง
เป็นอะไร
มาถ้วยหนึ่งละเจ้า
โทษที่ช่องบ่เนี่ย
เออก็
อืม ตอนนี้ยังไม่ทันมืดแต่นี่สิมืดแล้วเนี่ย สิบ่อิ่มแล้วเนี่ย
จงให้เดี๋ยวเพิ่นเด้อค่ะ
ไปหัวหัวหน้านะบ่หัวหน้ามิ่นบ่
ทำซ้ำ
เอาหอยเลยบอกไปเถอะบ่
อืมก็ละ
อืมอืม ก็ได้
อืม อืมหากะ ไม่แห้งยาวนิดนึง คือคิ้วเขาแห้ง คือสิ ตักโถต่อไปแล้วพี่น้องไปเนี่ย
มีแห้งยาว
เดี๋ยวหิวเขา
เขาก็มีแห้งยาว
อืม
อืมแบบกลางมันก็คืองานนะ
อืมเป็นยันยานนะ
งานนี้แม่เทศนะ
อืม
กินไม่ได้เขตชามทะเลตก
แกงหน่อไม้กับหุงข้าวนี่โอ้ยของมากขนาดแหละ อืมโถนี่สิมืดบ่เดี๋ยวเราลุ้นน้ำกันนะพี่น้อง
อืม
<laughs> โถที่สองนี่สิมืดบ่คุณพี่นะ
บ่พอ
บ่พอบ่อืมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าสิพอหรือบ่พอพี่น้องเลยเพิ่นกินก่อนบ้านเฮ็ดอาหารบ่อืมโอ้โอ้สันนี่พี่น้องโถที่สองนี่กันนี่มันแซ่บมันอร่อย
บอก
อืมอืม
เฮ็ดไอ้
อืมแค่บ่ได้รับสูตรนี่ก็มาล่าแท้ๆเนี่ย
รู้รู้บอกเป็นน่ะ ไปไปช่วยจ้ะ
บ่
หมูจะอิ่มนะคะกะบ่าเป็นไรอร่อยอยู่บ่
หาขึ้นตรงอันอันนี้ตรงหัวห้ามันนี่มันแซ่บ
อืม
นี่นี่ตัวใหญ่ๆนี่
แบบอยู่
อืม
อร่อยค่ะบอกมานี่นะกินกับข้าวเจ้าเต็กแซ่บ
ธรรมดา
น่ะก็กินหน่ายตะกึ่งน่ะ
เฮ้ยยังมดมอยๆพี่น้องเลยบ่โหลพัก อันนี้พักอีหุ่มแต่ว่า กับหนึ่งค่าแน่ค่านะแกงตับ
อันนั้น
ถั่วที่ช่องก็มืดโอ
น่ะเขาตะกึ่งหน่ายเกิดนี่ก็ดี
้สุดท้าย คำสุดท้ายได้แฟนเหรอเบิ่งแน่สะลายจะแท้
ยัง
หนึ่งวันนี่กะเบิ่ง
ก็ไม่เต็มเขาหอดจ้ะ
อืมบไดีอิ่มพอดีแน่พี่น้อง
มันจะเพาะเนี่ยหัวข้าวนี่
ทายเฮอเบิ่งซำนี้พี่น้อง
เทียงเขาแปะไว้ได้ก็ได้
คลิปนี้ก็สิได้จบซำนี้พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็อย่า
อันนี้กี่รอบ
มันน้ำมีนั้นบอก
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดกดติดตามกดกระดิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นั้นน้ำมี มีตะกึ่ง
เป็นกำลังใจให้แน่ไปหากินน้ำกินไหนก็ไม่นะไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เขาอัน เขาไม่แต่งนะปะมันน่ะเนาะ